อน December จะมีส้มที่อร่อยมากๆและถูกมากๆกินไม่ทันสิคะ
ผู้ร่วมต่อสู้นะครับ หลายๆท่านก็ใจชื้น ก็เข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นข่าวดีที่
ต้องทำส้มคั้นนี่ผิวไม่สะอาดเลย
หลายๆท่าน
แต่ล้างแล้วจ้ะพี่น้อง
ที่รู้สึกหน่อยรู้สึก
นี
น้อยใจหรือ่รู้สึกท้อแท้เนี่ยนะครับ ก็ มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีกำลังมีกำลังใจขึ้นมา
พร้อมที่จะคั้นแล
เป็นข่าวดี้มากๆครับ
ว แต่ไม่มีเครื่องคั้นส้มเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะฉะนั้นนะครับบางครั้งเนี่ย
นั่งบีบเอาอะจ้ะ ไปหาซื้อบ่ได้พี่น้อง
เข้าใจเจ้าปู่นะครับ ว่าเจ้าปู่เนี่ย
หาซื้อเครื่อง
เวลามองเห็นอะไร
เครื่องคั้นส้มบ่ได้
ที่มันไม่ชอบมาพากล
แยกกาก แยกกากแยกน้ำเดี๋ยวจะต้องออกไปหาอีกรอบหนึ่ง
มองเห็นอะไรที่ ข้อผิดพลาด ของใครบางคน
อื
หรือแม้กระทั่งมองเห็นจุดบกพร่อง
ม สุดยอด
ที่เราสามารถปรับปรุงได้เจ้าปู่ก็จะเตือนนะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวจะทำส้มคั้นนี่
ในการเตือนของเจ้าปู่เนี่ย
เรื่องใหญ่เลยพี่น้อง งานใหญ่งานสร้าง
ก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนที่เข้าใจแล้วก็มีอีกหลายคนที่ ให้ความสนใจ
เรียบร้อย ได้หนึ่งแก้วเหนื่อยมาก <laughs> เออ
เรื่องของชาวบ้าน มากกว่าเรื่องของตัวเอง
แค่นี้ก็โอแล้วค่ะใหม่ๆสดๆ
อันนี้คือเรื่องจริงครับ